สวัสดีครับพบกับผม Mike Nitirat นะครับผมวันนี้ก็ มาแชร์ปัญหานะครับที่ผมพบนะครับเกี่ยวกับต้นฤาษีผสมที่ผมเพิ่งได้รับมานะครับก็สังเกตเลยนะครับ คือต้นที่ผมเลี้ยงเนี่ย ไม่มีใบเลยนะครับผมใบหายหมดเลยนะครับก็คือเลี้ยงไว้ ทุกๆหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะทิ้งใบใบจะออกเป็นสีส้มๆเหลืองๆแล้วก็ทิ้งใบตลอดเลยนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ จำนวนใบอยู่ประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับผมที่ผมนับดูเนาะ ก็ตรงนี้เนี่ย ผมลองทำตามคำแนะนำที่ พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มฤาษีผสมนะครับแนะนำมาก็คือให้เลี้ยงแดดเนาะอันนี้ผมก็ลองเลี้ยงละผ่านมาสองเดือน ก็ยังเป็นลักษณะเหมือนเดิมครับก็คือผมเนี่ยเอาเอาต้นเนี่ยไปไว้ที่หลังบ้านแล้วก็เอาน้ำลอดใต้กระถางไว้นะครับแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ ล่อในถาดรองน้ำนะครับก็ยัง เป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็เลยจะสอบถามเพื่อนๆพี่ๆนะครับอันนี้ไม่ได้มาแชร์ความรู้ครับอันนี้แชร์ความที่ไม่รู้มากกว่านะครับว่า ใครมีความรู้เนี่ยให้แชร์เรื่องของการแก้ไขปัญหาให้ผมทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทำดูนะครับผมก็คลิปนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็ขอความรู้จากเพื่อนๆพี่ๆที่เลี้ยงต้นฤาษีผสมหน่อยนะครับผมก็วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ